ฟังทุกท่านรายการธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า มาพบปะกับท่านอีกเช่นเคย ในวันนี้นะก็ อยากจะพาท่านมาศึกษาพูดถึงเรื่องที่ ในสมัยนั้นพระพุทธเจ้าได้ทรงอยู่ที่เมืองราชคฤห์ ที่สวนเวรุวัน หรือที่เรียกว่าป่าไผ่ที่พระเจ้าพิมพิสารได้ ถวาย ให้เป็นที่พักของพระพุทธเจ้าและหมู่พระภิกษุสงฆ์ <coughs> ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสจากหนังสือพุทธประวัติจากพระโอษฐ์ ทรงตรัสเรื่อง การตรัสเรื่องทุกข์นี้ใครทำให้ นะซึ่งพระองค์ทรงยกหัวข้อนี้แล้วก็ทรงตรัสแต่ เรื่องทุกข์และความดับของทุกข์นะ ซึ่งเป็นประเด็นใหญ่เพราะเราทั้งหลายถ้า ไม่เข้าใจทุกข์และก็ไม่เข้าใจการดับของทุกข์ เราจะทุกข์ซ้ำซ้อนเหมือนอย่างที่กล่าวเมื่อวานทุกข์เหมือน ถูกลูกศรแทงสองดอกอีกดอกหนึ่งก็แทงจิตใจอีกดอกหนึ่งก็แทงกาย นะแต่เมื่อเราได้ฟังธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ลูกศรก็จะไม่ได้แทงทั้งสองดอก เพราะเราทราบชัดว่ากายนี้ต้องเป็นของ ป่วยไข้เต็มไปด้วยโรคเป็นของแสลงและเป็นของแตกสลาย นั้นเราต้องมาเข้าใจเรื่องทุกข์ก่อน ในเรื่องนี้พระองค์ทรงตรัสกับพระอานนท์พระอานนท์นี้ถ้า ตรงไหนไม่ได้ไปกับพระพุทธเจ้าพระอานนท์ก็กราบทูลว่าขอให้พระพุทธเจ้า จงมาแสดงธรรมที่พระองค์แสดงบอกกับอานนท์อีกครั้งหนึ่ง ในเรื่องนี้พระองค์ก็ทรงตรัส กับพระอานนท์เช่นกันถึง เรื่องนั้นว่าในคราวหนึ่งที่ พระองค์นั้นได้อยู่ที่ สวนป่าวัดเวรุวันหรือที่เรียกว่า อยู่ป่าไผ่นะซึ่งเป็นที่ <coughs> ให้เหยื่อกระแตข้างลายอะโยมที่ก็เป็นเหมือนสวนสัตว์นั่นแหละ แต่ก็ยกให้เป็นที่อยู่ของพระ คราวนี้พอตอนเช้าเนี่ยพระองค์ทรง ครองจีวรถือบาตรแล้วจะไปบิณฑบาตในเมืองราชคฤห์ แต่ก็คิดขึ้นมาว่ามันเช้าอยู่ พอจะไปเช้าเนี่ยก็คงจะไม่ได้อาหารก็เหมือนกับ เราทั้งหลายบิณฑบาตตาม บ้านหรือตามในเมืองก็เช่นกัน ที่เราไปเช้ามากก็ไม่ได้สายมากก็ไม่ได้อย่างเงี้ยพระองค์ก็ทรงเห็นว่า มันยังเช้าอยู่ ก็เลย เข้าไปสู่อารามของปริพาชกนะ ปริพาชกก็คือเป็นพวกเดรัจฉีเหล่าอื่นที่เขาอยู่ ไม่ไกลจากที่พระองค์พักอย่างเงี้ย เมื่อพระองค์เข้าไปหา อารามของปริพาชกแล้วนะก็ได้ คุยกันสนทนากันแล้วก็นั่งอยู่ที่ส่วนข้างหนึ่ง กลุ่มของปริพาชกก็มาถามพระพุทธเจ้าพูดถึงเรื่องนี้แหละ ว่า ข้าแต่ท่านโคตมะนะโคตมะคือเป็นชื่อของพระพุทธเจ้านะ โคตมะโคดมอย่างนี้เป็นต้นนะ <coughs> เขาก็ปรารภว่ามีพราหมณ์สามกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็บัญญัติว่า เรื่องกรรมเนี่ยเกิด หรือบัญญัติเรื่องสอนเรื่องกรรมบัญญัติเรื่องความทุกข์เนี่ย ขึ้นว่ากลุ่มหนึ่งบอกว่า เป็นเพราะตนทำนั่นแหละ จึงเป็นกรรมจึงเป็นทุกข์ อีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าเป็นเพราะตนเองทำด้วยคนอื่นทำด้วย จึงเป็นกรรมจึงเป็นทุกข์นะ แล้วอีกกลุ่มหนึ่ง ก็บอกว่า ไม่ใช่ตนกรรมไม่ใช่ตนเองทำไม่ใช่ผู้อื่นทำแต่เกิดขึ้นลอยๆนั่นแหละจึงเป็นทุกข์ นะอันพระองค์ก็ ทรงตอบ กับ พราหมณ์ทั้งสี่หัวข้อนี้เลยว่า ไม่ใช่นะเพราะว่าพระองค์ทรงตรัสว่า สิ่งที่เป็นกรรมเป็นทุกข์นั้นเพราะมีเหตุปัจจัย พระองค์ทรงตรัสว่าเนี่ยเป็นเพราะมีเหตุปัจจัย นะเพราะพวกพราหมณ์ก็บอกเอ๊ะถ้าเราจะเชื่อบัญญัติตรงไหนเนาะนะถ้าท่านสมณโคดมบัญญัติเราก็ จะปฏิบัติตามเพราะว่าจะได้ไม่กล่าวตู่ คำไม่จริงอย่างเงี้ย แสดงว่า <coughs> เขาจะเผยแผ่ธรรมเขาก็ ทำพระพุทธเจ้าเพราะพระพุทธเจ้ารู้ดีเรื่องทุกข์และการดับของทุกข์รู้ดีเรื่องกรรมและการดับของกรรมนะ พระองค์ก็ทรงตรัสว่า เรากล่าวว่าการที่ การบัญญัติว่าเพราะคนอื่นเพราะตัวเองทำบ้างคนอื่นทำบ้าง <coughs> หรือเราทำบ้าง หรือเป็นเพราะ คนอื่นทำให้เรา หรือเป็นเพราะเกิดขึ้นมาลอยๆนะพระองค์ก็ทรงตรัสว่าไม่ใช่ กรรมนั้น เป็นเกิดจาก อาศัยเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยที่มันเกิดขึ้นนะพระองค์ทรงตรัสว่า เรากล่าวว่าทุกข์นะอาศัยเหตุปัจจัย <coughs> มันเกิดขึ้น มันก็อาศัยเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยอะไรเล่าพระองค์ก็ทรงตรัสว่าเหตุปัจจัยคือผัสสะ แล้วกล่าวว่านี่แหละชื่อว่า ใครกล่าวอย่างนี้แหละชื่อว่ากล่าวตรงที่เรากล่าว นะ ตรงตามที่เรากล่าวไม่กล่าวตู่เรา ก็มาทำความเข้าใจตรงที่ว่ากรรมนี้เกิดจากผัสสะ นะคนอื่นบอกว่ากรรมเกิดจากเราทำบ้างเกิดจากคนอื่นทำบ้าง เกิดจากเราทำบ้างคนอื่นทำบ้างหรือเกิดจากกรรมมันเกิดขึ้นลอยๆนะแต่พระเจ้าทรงตรัสว่าไม่ใช่กรรมทั้งหลายนั้น มีเหตุมีปัจจัยและพระองค์ทรงตรัสว่าเกิดจากผัสสะ ถ้าใครกล่าวอย่างนี้แหละชื่อว่าไม่กล่าวตู่เรา เห็นไหม <coughs> คราวนี้เราก็กลับมาดูว่า มันเกิดจากผัสสะอย่างไร เราก็ต้องกลับมาดูว่า ผัสสะทางตาผัสสะทางหู <coughs> ผัสสะทางจมูกผัสสะ ทางลิ้นผัสสะทางกายรวมไปถึงผัสสะทางใจเห็นไหมฮะ นั้นถ้าเรามีผัสสะทั้งหกแล้วไม่ว่าจะเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้ว มันก็เป็นที่เกิดของกรรม นะอันนี้พระองค์ทรงตรัสตรงจริงเลยไม่ ได้อ้อมค้อมว่า ไม่ได้เข้าข้างจากสมณพราหมณ์ที่เขาบัญญัติเลยว่า กรรมนี้เกิดเพราะเราทำเองหรือเกิดเพราะ คนอื่นทำหรือเกิดเพราะเราทำด้วยคนอื่นทำด้วยหรือมันไม่ได้เกิดจากใครทำหรอกมันเกิดขึ้นลอยๆเห็นไหมฮะ อันนี้ขอให้เราทั้งหลายได้ทราบเรื่องนี้แล้วเราจะเข้าใจเรื่อง การที่เกิดของกรรมนั้นเกิดจากผัสสะ เห็นไหมฮะ ทีนี้ ผัสสะนี่แหละ เป็นที่เกิดของกรรม และเป็นที่เกิดของทุกข์ ใช่ไหมเมื่อทำกรรมแล้วก็จะเป็นทุกข์ใช่ไหม ยกตัวอย่าง <coughs> โยมเห็นรูปทางตานะ เมื่อเห็นรูปทางตาแล้ว เกิดทำข้อต่อไปคือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆใช่ไหม แต่เฉยๆเนี่ยก็จะมีน้อยแต่ส่วนมากกลุ่มของญาติโยมทั้งหลายผู้ไม่ได้ฟังธรรมไม่ได้ฝึกปฏิบัติธรรมเนี่ย จะไปอยู่สองกลุ่มคือพอใจไม่พอใจใช่ไหม ถ้าพอใจก็อยากได้ค่ะเนี่ยอยากได้ก็เป็นทุกข์แล้วต้องไปแสวงหา เช่นอยากได้ <coughs> รูปสวยๆก็ต้องไปหาเสื้อผ้า ไปหาเครื่องแต่งกายเครื่องแต่งหน้าใช่ไหม หรือไปหา ที่ออกกำลังกายหรือไปหากินอาหารใช่ไหมฮะ เนี่ยอย่างเนี้ยมันเป็นกรรมแล้วมันก็เป็นทุกข์ขึ้นเลย นะอันเนี้ยพระองค์ทรงตรัสว่าเกิดจากผัสสะ นั้นเราทั้งหลายก็กลับไปดูว่า กรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเกิดขึ้น กับเราหรือกับผู้อื่นกับสัตว์ทั้งหลายก็ตามเนี่ยเกิดจากผัสสะทั้งนั้นเลย อันพระองค์ทรงตรัสไว้ตรงจริงนั้นพระองค์ทรงตรัสว่าเหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ เหตุเกิดของทุกข์ก็ที่ผัสสะนี้เองเห็นไหม โยมก็ลองไล่พิจารณาต่อไปเป็นทางหูล่ะทางหูได้ยินเสียงใช่ไหมพอใจไม่พอใจหรือเฉยเฉย เมื่อเกิดพอใจก็สยบมัวเมาเกิดไม่พอใจก็คิดอาฆาตแค้นพยาบาท เห็นไหมฮะมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ยพระเจ้าว่านี่แหละที่เกิดของกรรม ฉะนั้นเราทั้งหลายก็ ต้องกลับไปดูที่พระเจ้าทรงสอนว่ากายนี้คือกรรมเก่า โยมอย่าลืมหลักนะเนี่ยอย่างโยมสุเทพโยมบัญชาเนี่ย โยมต้องกลับไปดูเอามาพูดเสมอไว้พูดเรื่อยๆเลยว่า กายนี้คือกรรมเก่า นะ ถ้าจะทำกรรมใหม่ก็ทำด้วยกายนี้เห็นไหม ด้วยวาจาด้วยใจหรือทำกรรมที่มันมาเกิดจากทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจนี่แหละ มันเป็นต้นเหตุที่ไปกระทำนะ หรือจะยังไงอีกยกตัวอย่างโยมอยากได้หอมๆใช่ไหม น้ำหอมหรือเครื่องหอมแป้งอะไรหลาย ได้กลิ่นแล้วหอมใช่ไหมหรืออาหารหอมๆเนี่ยมันก็ต้องไปหาต้องไปแสวงหาใช่ไหมฮะ อยากได้น้ำหอมก็ต้องไปหาซื้อน้ำหอมอย่างเงี้ย อยากกินรสอร่อยเห็นไหมเราก็ ต้องกินอาหารอร่อยมีรสชาติดีๆเนี่ยก็ไปแสวงหาเห็นไหมพอแสวงหาแล้วมันก็เป็นทุกข์ แล้วก็เป็นกรรมอย่างเงี้ย อันนี้เป็นกรรมที่พระองค์ทรงตรัสไม่เข้าข้างใครและพระองค์ทรงตรัสว่านี่คือเป็นกรรมที่ถูกต้องและเป็นเหตุที่เกิดขึ้นของกรรมอย่างถูกต้อง ผู้ใดก็ตามหรือสมณพราหมณ์ทั้งหลายก็ตามกล่าวว่า เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะนั้นเป็นเหตุที่กล่าวถูกต้องไม่ได้กล่าวตู่เราเลยอย่างเงี้ย ฉะนั้นโยมทั้งหลายก็เข้าใจเลยว่ากรรมนั้นเกิดจากผัสสะ ผัสสะทางตาทางหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละถ้าใครมีก็จะมีกรรม ยกเว้นจะไปทำกรรมอะไรถ้าได้เห็นเขาทำความดี เห็นเขาได้ประพฤติธรรมปฏิบัติธรรม มีศีลมีทานมีภาวนาอันเนี้ยเราก็อยากจะเป็นผู้มีทานมีศีลมีภาวนา อันนี้ก็ไปทำกรรมที่เป็นฝ่ายดีที่เรียกว่า เป็นกุศลกรรมเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดไปเห็นสิ่งที่ไม่ดีมีแต่อาฆาตแค้นพยาบาทเบียดเบียน นะก็ไปรวมหมู่รวมพวกทำเขาทำร้ายเขาอันนี้ก็เป็นอกุศลกรรมเป็นกรรมที่ไม่ดีอย่างเงี้ย เนี่ยมันที่เกิดของมันอยู่ตรงนี้เองทีนี้เราทั้งหลาย พิจารณาไม่เห็นนะ เราก็เลยไปโทษคนอื่นบ้างโทษเราบ้างโทษโอ้กรรมเกิดแต่ชาติก่อนบ้างอะไรบ้าง เกิดจากเทพเจ้าเกิดจากผู้มีฤทธิ์บันดาลอะไรก็ว่ากันไปทั่วทิศทั่วทางนะ แต่ของพุทธศาสนา กลับมาอยู่ที่ตัวเรานี่แหละ อันเมื่อโยมเข้าใจเรื่องกรรมโยมก็จะเข้าใจเรื่องทุกข์ไปด้วย ฉะนั้น ทุกข์ที่เกิดจากการกระทำเพราะกรรมแปลว่าการกระทำใช่ไหมทุกข์แปลว่า สภาพที่ทนได้ยากตามเหตุตามปัจจัยนั้นๆอย่างเงี้ย ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจหลักอย่างนี้พุทธเจ้าก็ทรงสอนว่าทุกข์ เป็นสิ่งที่ควรรู้นะ แล้วเหตุแห่งทุกข์เป็นสิ่งที่ควรละ <coughs> ทุกข์คือ นี่แหละเกิดจากกรรมเนี่ยเราไปทำแล้วมันเป็นทุกข์ หรือเกิดจากกรรมของเราไม่รู้แล้วก็ได้เกิดเนี่ยพอเกิดแล้วมีตาหูจมูกลิ้นกายไปจนถึงใจ แล้วก็มีช่องทางของกรรมมีช่องทางของทุกข์เพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่อย่างเงี้ย นั้นยังไม่ต้องพูดไปถึงสุนัขหมาแมวหรอกที่มันมีตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนเราเหมือนกันมันก็ไปทำกรรมอย่างนี้อย่างเงี้ย ฉะนั้น เป็นคำตรงจริงนะกรรมเกิดจากผัสสะ แล้วก็กรรมก็ไม่ได้เป็นของใครเป็นกลางๆ ใครก็ตามถ้าไปทำ ถ้าเป็นกรรมดีก็เรียกว่าเป็นกรรมดีเป็นกุศลกรรมถ้าเป็นกรรมไม่ดีก็เรียกว่าอกุศลกรรม อย่างเงี้ย ดังนั้นพระเจ้าสอนว่าเมื่อเราเข้าใจกรรมเป็นอย่างดี เราก็จะดับกรรมชั่วได้ รวมไปถึงแก้กรรมได้ เรารู้แล้วว่ากายเราไม่ดีวาจาไม่ดีใจไม่ดีก็แก้ให้มาทำสิ่งที่ดี มาทำกายให้ดีทำวาจาให้ดีทำใจให้ดีอย่างเงี้ยเรียกแก้กรรม แต่ไม่ได้แก้กรรมแบบใช้พิธีกรรมเหมือนอย่างสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ของพระเจ้าแก้อย่างนี้เอาเมื่อใจเราคิดไม่ดีก็แก้ให้มาคิดที่ดี คิดดีคิดยังไงพระองค์ทรงตรัสว่าให้มีเมตตาปรารถนาดี คิดว่าทุกคนทั้งหลายเกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย เราเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเราเป็นเหมือนญาติเป็นเหมือนพี่น้องกัน จิตมันก็จะคิดดีหรือยังไม่เชื่อฟังอีกก็ หายใจเข้ายาวๆหายใจออกยาวๆ10 ครั้ง20 ครั้งเนี่ยจิตก็ จะทิ้งอารมณ์นั้นแล้วก็มาอยู่กับลมอยู่กับกาย อย่างเงี้ยก็เรียกแก้ใจให้คิดดีนะ แก้วาจาพูดไม่ดีชอบพูดส่อเสียดกระแนะกระแหนคำหยาบคาย พูดเท็จพูดเพ้อเจ้อพูดคำหยาบเราก็แก้มาพูดตามความเป็นจริง ไอ้นี่เอาแก้กรรมวาจาละแก้กายก็ไม่ประพฤติผิดนะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ ประพฤติผิดในสิ่งที่ของรักของหวงของผู้อื่นอย่างเงี้ยเราก็แก้กายเราได้ละ กรรมเนี่ยมันแก้เป็นอย่างนี้นะเมื่อเราเข้าใจแก้กรรมมันก็แก้ทุกข์นั่นเอง รวมไปถึงการเกิดขึ้นของทุกข์การดับของทุกข์เป็นอย่างนี้ <coughs> เมื่อก็เราเข้าใจเราจะไปทำทำไมล่ะ เอาไปตีหัวเขาเนี่ยไปตีทำไมล่ะ ถ้าเราคิดโอ้เขาก็เจ็บนะเขาตีเราเราก็เจ็บเราตีเขาเขาก็เจ็บ การไปตีไปทำร้ายเขาเขาไม่ชอบเลย เราก็ไม่ชอบเนี่ยเรากลับมาคิดที่ตัวเราแล้วอย่างเงี้ยเราก็แก้กรรมทางกายแล้ว ทางวาจาเหมือนกันเอ้า เราพูดไม่ดีให้คนอื่นคนอื่นก็ไม่ชอบคนอื่นมาพูดไม่ดีให้กับเราเราก็ไม่ชอบ ไม่พูดถึงคนนะสุนัขหมาแมวกาไก่ก็เหมือนกันพูดไม่ดีกับมันมันยังหนีเลย นี่ก็เหมือนกันเราคิดอย่างนี้แล้วเอ้าเราก็พูดดีๆสิ มันก็แก้กรรม ใจก็เหมือนกันก็คิดดีๆสิอย่าไปคิดสิ่งที่ไม่ดีอย่างนี้เป็นต้นนะ อันนี้คือแก้กรรมแก้ทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ของพุทธเจ้าทรงสอนก็คือการ ตัณหาความอยากนี่แหละ ตัณหาความอยากอุปทานความยึดเนี่ยมันเป็นตัวใหญ่เลย ยึดมั่นถือมั่นแล้วมันก็เป็นเหตุของทุกข์เป็นกรรมเป็นวิบากกรรมไปเรื่อยๆเลยนะ เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายเราได้ฟังธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้ฟังแล้วเอาไปโอ้อวดหรือไปข่มผู้อื่น แต่พระเจ้าทรงสอนว่าเอามาข่มที่จิตใจของตัวเอง มาฝึกที่ตัวเองอย่างเงี้ยแสดงว่าเราก็จะเป็นผู้มีธรรม และเราก็กำลังประพฤติแก่กรรม มันเป็นอย่างนี้ เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้นี่แหละเราเข้าใจเรื่องทุกข์เรื่องเหตุแห่งทุกข์เรื่องการดับของทุกข์ และหนทางออกจากทุกข์โดยไม่เหลือ นะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะพอเข้าใจ <coughs> ในเรื่องนี้ และโยมก็ จะได้พิจารณาศึกษาให้ละเอียดยิ่งยิ่งขึ้น ว่ากรรมทั้งหลายทั้งปวงที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องไม่ดี มันเกิดจากผัสสะที่มากระทบทางตาทางหู ทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจเหล่านี้เองนะ ไม่ได้เกิดจากที่อื่นๆเพราะเกิดจากที่สิ่งนี้มีนี่แหละ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปอย่างเงี้ย ถ้าไม่มีการเกิด ก็ไม่มีการทำกรรมไม่มีกายที่จะไปทำกรรม มันก็ไม่มีกรรมนั่นแหละแต่ถ้ามีการเกิด มันก็มีกรรมเพราะว่ากายนี้เป็นกรรมเก่าถ้าเกิดแล้วก็มีตาหูจมูก มันก็จะไปทำกรรมอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะเข้าใจเรื่องทุกข์เรื่องกรรมมันพัวพันกัน นะกรรมสรุปแล้วไม่ใช่เราทำเอง หรือไม่ใช่คนอื่นทำให้เราหรือไม่ใช่เราทำด้วยคนอื่นทำด้วยหรือไม่ใช่มันเกิดขึ้นลอยๆ แต่กรรมมันเกิดจากผัสสะนะโยมทั้งหลายจำประเด็นตรงนี้ให้ได้แล้วก็ ทุกคนหรือสัตว์ถ้ามีผัสสะก็จะไปทำกรรมอย่างนี้แหละดีหรือชั่วก็ ขึ้นอยู่การนำไปของจิต การชักนำของคนนะ ถ้าไปคบคนดีก็ชักนำไปให้ทานสมาทานศีลฟังธรรม ถ้าไปคบคนไม่ดีก็พากินเหล้าเมายาท่าตีท่าต่อย เสพยาเสพติดยาบ้ายาอีทะเลาะวิวาทลักขโมยอันเนี้ยก็เป็นไปอย่างนี้เลย นะซึ่งมันก็เกิดจากภาษานั่นเองนะ <coughs> ก็ขอโมทนา นะก็ คงจะได้สมควรแก่เวลานะก็ขอให้ท่านทั้งหลายฝึกพิจารณาอย่างนี้นะเพราะผู้เจ้าสอนอย่างนี้ ขอโมทนาขอเจริญพร